Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกานะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงข้อดี ไอ้มาเปรียบเทียบกันระหว่างอันนี้ดีกว่าไอ้ถนนลาดยางกับถนนคอนกรีตนะ ว่ามันดีไม่ดีต่างกันอย่างไร เรามาพูดถึงถนนคอนกรีตกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางเหยียบอยู่บนถนนคอนกรีต ข้อเสียของถนนคอนกรีตอย่างแรกก็คือ มันมีรอยต่อเยอะฮะ มันทำให้เราเวลาขี่ด้วยความเร็วสูงๆมันก็จะสะบัดนะฮะ ในข้อเสียมันก็ยังมีข้อดีข้อดีของมันคือรับน้ำหนักได้เยอะนะ แต่ข้อเสียมันก็มีอีกนะเนี่ยข้อเสียมันคือเวลาเราขี่รถนะยางเราจะไม่ค่อยเกาะมันนะ ถ้าเปรียบเทียบแบบกับถนนลาดยางเนาะยางเรา มันจะเกาะกับบนถนนลาดยางมากกว่า เพราะว่าถนนลาดยางอ่ะมันสามารถดูดซับความร้อนได้ทำให้ถนนนะมีความร้อน แล้วทำให้ยางรถเราเหมือนมันเหนียวขึ้นอ่ะอื้อ แต่ข้อเสียของถนนลาดยางคือถ้าส่วนใหญ่นะถ้าลดน้ำหนักเกินอ่ะ เหยียบนี่คือมันก็จะแตกนะ เชี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห ช็อกฮะ <laughs> เกือบชนนี่ คือถ้าเขาจะเลี้ยวเขาก็ควรเลี้ยวตั้งแต่อันครั้งแรกว่าเออ ไอ้จริงผมก็ผิดนะผมจะแซงซ้ายเขา ผมเห็นเขาขับช้าไง แล้วเห็นเขาเบี่ยงขวาด้วย ไม่คิดว่าจะเลี้ยว เฮ้ย คือแบบเห็นอีกทีเอ้าตีไฟเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอย่างเงี้ย โอ้ช็อกว่ะ เดี๋ยวไปย้อนดูอีกทีว่าใครผิดก็ผมก็น่าจะผิดด้วยนะ ผมผิดตรงนี้ผมคิดจะแซงซ้ายเขานะ เดี๋ยวว่างๆจะทำคลิปเกี่ยวกับการขี่เลนซ้ายนะ แบบขี่เลนซ้ายอย่างเงี้ยเลนมอเตอร์ไซค์ทั้งคลิปเลย จริงๆมันก็ขี่ไม่ได้หรอก เห็นไหมเดี๋ยวก็มีรถมาจอดอย่างเงี้ยเออ มันขี่ใช้งานค่อนข้างลำบากนะ ไอ้เหี้ยแดงเลยสัตว์เอ้ย <laughs> ไปไม่ทัน ร้อนไปทิ้ง ถ้ากลัวดำไม่ไม่ขับหรอกครับบิ๊กไบค์นอนอยู่บ้านดีกว่า เยดโด จี ที อาร์ จี ที อาร์ จี ที อาร์ เยดโด เฮ้ยห้าสิบปีด้วย เยดโดโคตรเท่ ห้าสิบปีเนวิเซอรี่อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ที่มันฉลองครบห้าสิบปีเฮ้ยมันสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอวะ สีน้ำเงินนี่หกสิบหรือห้าสิบ โอ้ตัว limited เลยฮะ ตำรวจฮะ เจอตำรวจ เจอตำรวจมองครับตอนนี้ เจอทั้ง เจ ที อาร์ เจอทั้งตำรวจ ร้อนจัด เฮ้ยเย็ดโด ถ้าขี่ตามไปก็เจอด่านนะ เนี่ยเขาเพิ่งเลิกด่านเลยเนี่ยเห็นนะโอ้ดีนะไม่ไปทางนั้น เฮ้ย โอ้อากาศโคตรจะร้อน ไปหาข้าวกินต่อดีกว่า